โนเอลพลัง หกหมื่นสองพัน Cri rate เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ M Attack สามหมื่นหกพัน อุปกรณ์ตอนนี้ใส่อะไรไปบ้าง แล้วออฟแต่ละชิ้นเป็นยังไง สวัสดีครับ พบกับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูโนเอลการพัฒนาตัวละครว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว ในส่วนของอุปกรณ์ที่สวมใส่อยู่นะตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าบวก สิบสอง หมดแล้ว จะยกเว้นในส่วนของเครื่องประดับ เครื่องประดับนี่ต้องบอกเลยนะเพราะว่าโคตรเกลือ <laughs> เกลือแบบเกลือจ้าดดูอุตส่าห์ได้แหวนคีมานะครับแต่แต่ละวงไม่มีออฟในส่วนของการโจมตีเพิ่มเติมเลยนะครับถ้ามีผมก็คงได้ใส่ แต่ด้วยความที่ว่าไม่มีเราก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องใช้อย่างนี้ไปก่อน เพื่อเอาค่า critical จะไปใส่ cri damage แต่มันก็ดันเป็น attack อีกนะครับไม่ใช่พลังเวทการที่มีเปอร์เซ็นต์ทั้ง สาม ชิ้น ผมว่าน่าจะทำ สี่หมื่น ได้ไม่ยาก แต่เสียดายนะครับไม่มีก็เลยต้องใส่เท่าที่มีไปก่อน ในส่วนของอุปกรณ์ที่ใส่ณปัจจุบันนะครับก็จะมีใส่เป็นเซตสัตว์ร้ายมนตาที่จะให้ผล buff เพิ่มอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อพลังชีวิต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือสูงมากกว่าออฟในส่วนของกรงเล็บเนี่ยจริงๆอยากจะหาคีนะ แต่คีมันไม่ออกนะครับณปัจจุบันก็เลยต้องใส่ M Attack เป็นเปอร์เซ็นต์เข้าไปก่อน คือออฟหลักๆของโนเอลเนี่ยเราควรจะต้องหาเป็นค่า critical และ M Attack เปอร์เซ็นต์เข้าไว้ งั้นก็จะดันค่า M Attack ไปได้ไม่สูง ในส่วนของเคียวก็จะมีค่า critical อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์และก็ M Attack นะครับอยู่ที่ หนึ่งห้าหนึ่ง ส่วนเซตต่อมานะครับก็จะเป็นเซตมือสมัครเล่น อันนี้ก็จะให้ผลเจาะเกราะบวก ห้า จริงๆก็ใส่ไปก่อนแหละ ใส่ตามที่มีนะครับออฟรองที่ได้นะครับก็จะมี M Attack เปอร์เซ็นต์อยู่ แล้วก็อีกออฟหนึ่งก็จะเป็นค่า Critical Rate บวกให้ เก้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ปลุกพลังเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ปลุกพลังได้มาแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ด้านหน้าที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นค่าโดยรวมนะครับพวกสีฟ้าจะเป็นแต้มที่เราไปกดปลุกเสกมา การปลุกเสกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหิน ยิ่งเรามีระดับสูงเปอร์เซ็นต์ที่เรามีโอกาสได้รับก็จะยิ่งสูงมากขึ้น และส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับช่องนี้ก็จะมีค่า Critical Rate แล้วก็ M Attack เปอร์เซ็นต์มี M Attack เป็นหน่วยด้วยนะครับตามนี้เลย และอุปกรณ์เซตต่อมานะครับก็จะเป็นเซตนี้ผู้พิพากษาเซตนี้ก็จะได้ความเสียหาย critical บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนของอาวุธหลักจะมีค่า Critical Rate และก็มี cri damage แต่ไม่มีในส่วนของ M Attack เปอร์เซ็นต์และก็ในส่วนของช่องรองตาของผู้พิพากษา อันนี้ก็จะมีค่า Critical Rate และก็ M Attack เป็นหน่วย แต่บวกให้ไม่เยอะ และอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ไม่มีเซตนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นนี้จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับรูปปั้นจากหมู่บ้าน ถึงแม้ว่าจะไม่มีผลของเซตแต่โจมตีตั้งต้นหลักของเขาเนี่ยเป็น M Attack และก็ออฟเนี่ยจะมีค่า critical ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ cri damage หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็เลยเอามาใช้ก่อน จริงๆการที่ใส่แบบนี้นะครับพลังเนี่ยก็จะลดลง ถ้าไปเทียบกับการที่เราใส่พวกของป้องกันเพิ่มขึ้น แต่ในส่วนของพลังโจมตีเนี่ยก็จะสูงมากขึ้น อย่างเช่นถ้าผมถอดเขี้ยวออกถอดปุ๊บแล้วก็ไปใส่ในส่วนของป้องกันจาก หกหมื่นสองพัน ก็จะเป็น หกหมื่ หมื่นสองพันห้าร้อย พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมานะครับค่า critical เพิ่มขึ้นมาแต่พลังเวทเนี่ยก็จะหายไปตกๆ สามพัน เลยนะครับฉะนั้นในส่วนนี้ก็เลยไปใส่พลังเวทมาก่อนนั่นเองเนี่ยเราจะได้เอาพลังเวทตั้งต้นจริงๆในส่วนนี้ถ้าหา off M Attack เปอร์เซ็นต์ได้การที่เราจะทำ สี่หมื่น บวกไม่ใช่เรื่องยากแต่ตอนนี้ยากตรงที่ประดับผมไม่มีเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสักชิ้นหนึ่งมันมีนะแต่ไปอยู่อุปกรณ์ของสายอื่นนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเออ M Attack เปอร์เซ็นต์น่ะ Defender เอามาทำไมครับอย่าง Debuffer ตรงเนี้ย สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงมากเลยเพราะว่าเครื่องประดับมันตันอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นพลังของตัวละครก็เลยจะอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน พลังเวท สามหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ป้องกัน ห้าพันห้าร้อยสิบเอ็ด เอส พี ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับค่าแม่นยำ สองร้อยห้าสิบห้า Critical Rate เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Crit Damage หกสิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นอกนั้น status ตามตัวละครเนาะในส่วนของพรสวรรค์ตอนนี้ก็จะใช้เป็นในส่วนของได้รับความเสียหายจากบอสลดลงแต่ถ้าเราจะไปสู้กับคนเราไปใส่ให้ตัวละครถึกก็ได้แล้วก็ในส่วนของช่องสีแดงผมใส่เป็นความเสียหายที่ทำได้กับความเสียหาย critical เพราะตอนนี้มีค่า critical สูงแล้วและช่องสีเขียวก็ยังใช้เป็นในส่วนของความแม่นยำและเจาะเกราะและลด cooldown นะครับจริงๆเราจะเอาลด cooldown คู่กับการต้านทานความเสียหายก็ได้ส่วนหินที่ฝังจะใส่ฝังเป็นศิลาเลือดแล้วก็ช่องสีฟ้าจะใส่ฝังเป็น def ส่วนการ์ดถ้าเรา พี พี นะครับเราก็สามารถไปใช้ของโนเอลได้แต่ถ้าเราตะลุยด่านเนี่ยไปใช้พวกลมหายใจความมืดลมหายใจพระสุธาหรือการ์ดอื่นๆที่ช่วยบวกเสริมพลังโจมตีก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของเลเวล skill เนี่ยจะค่อนข้างน้อยอยู่อยู่แค่เลเวลสามทุก skill เท่านั้นเองยกเว้น skill ผสานนะครับเดี๋ยวเรามีเศษเสี้ยวเจตจำนงมากขึ้นก็จะมาอัพ skill ที่สองเลเวลสี่แล้วก็ skill พิเศษเลเวลห้าอันนั้นอาจจะต้องรอของเหลือนิดนึงเนาะส่วนตอนนี้โนเอลกางโล่อยู่ที่เท่าไหร่ถ้าพลังเวท สามหมื่นหกพัน โดยที่เราไม่มีเปิด buff เพิ่มพลังโจมตีเวทใช่ไหมก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่า แล้วก็พรวารีเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่านะครับ ส่วน skill เดี๋ยวรอถ้าไม่ตายนะครับ ฟิวบึม สองแสนแปดหมื่น นะครับแต่ถ้าเรามี buff เสริมเพิ่มพลังเวทการกางโล่จะอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวลองดูนะครับเพิ่มพลังเวท ปิงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน เนาะ และเดี๋ยวลองดู skill นะครับว่าจะประมาณเท่าไหร่ เออเปิด buff ไปอีกนะครับเพิ่มความเสียหายเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดแล้วก็ลง skill สี่แสนสี่หมื่น ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอดูกลางโล่อีกสักทีนึง ตีธรรมดานี่ก็ยังอยู่ประมาณแสนเก้าเลยนะครับ ถือว่าแรงเอาเรื่อง กลางโล่นะครับ เก้าหมื่น แล้วก็แสนหนึ่ง ถ้าอัพเต็มเลเวลห้าได้ผมว่า อย่างต่ำๆก็ประมาณสักแสนสองน่าจะได้อยู่นะครับ คราวนี้เรามาใส่ตัวละครเปิด buff เสริมอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับอย่างเช่นโกสเชลลี่ก็จะได้พลังเวทโกสก็จะได้พลังโจมตีทั้งหมด เดี๋ยวรอดูเขาเปิด buff ปึ้มนี่ครับ แต่ไม่รู้ว่าได้เจาะเกราะหรือเปล่านะแต่แน่นอนโล่ก็จะสูงมากขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมอยู่ประมาณสองแสนสองแสนสามนะครับ แล้วก็ลง skill ตรงนี้ไป เพิ่มความเสียหายที่ทำได้แล้วก็ปึ้มเข้าไปครับห้าแสนสองเดี๋ยวลองดูใหม่อีกสักทีหนึ่งมาถึงเชลลี่ฉีดไปก่อนนะครับเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม critical แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดเพิ่มเจาะเกราะ โลประมาณแสนหนึ่งแสนสามนะครับ เจอ buff สองตัวนี้บอกเลยว่าสุดจัด เพิ่มความเสียหาย critical เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ ห้าแสนเก้าด้วยกัน ลองใส่ตัวละครหมดสภาพศัตรูลงหน่อยดีกว่านะครับ ลองดูว่าถ้าศัตรูโดน buff หมดสภาพ จะเป็นยังไงนะครับ ความแรงจะขนาดไหน ต้องเปิดไปก่อน ชาร์จ buff และลง skill หมดสภาพเรียบร้อย ปู buff อืมลดเกาะด้วยเป็นไง จิ้วเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ แล้วก็ลง skill ไปครับหนึ่งล้านอ่ะ <laughs> โนเอลดันให้สุดนี่ก็แค่ skill level สามยังอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ ถ้า skill level ห้าผมว่าการทำล้านห้าไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ แต่แน่นอนตัวละครต้องมี buff ค่อนข้างพร้อมนิดนึงนะ ถ้า buff ไม่พร้อม damage ที่เราทำได้มันก็จะไม่หวือหวาสักเท่าไหร่นะครับ จึม มายังไงสิ บึ้มเพิ่มความเสียหายเพิ่มความ critical แล้วก็ยิงไปครับ เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ลง skill รอบนี้ เก้าแสน รอบนี้มี buff เจาะเกราะอยู่ ถ้าไม่ติด monster ลดความเสียหายที่ได้รับน่าจะสร้างความเสียหายได้ในระดับหนึ่งต้องลองดูนะครับ ว่าจะเท่าไหร่ เป็นยังไงสี โดนลดความเสียหายอีกแล้ว มีรถเกาะแล้วโนเอลว่าไงนี่ครับหนึ่งล้านหนึ่ง เวอร์วังอลังการมากขอดูตีธรรมดาหน่อยแบบมอนไม่โดนลดเกาะแต่ buff แบบฟูๆนี่ครับ buff โคตรเยอะ <laughs> ตีไป สองแสนสี่นะครับ เรียกได้ว่าโดน skill ทีเกือบหายหมดต้องหวด arena โดยที่เราไม่ต้องใส่ตัว heal เพิ่มของตัวไปก่อน โยน turn ด้วยวิลเลียมกลางโล่เข้าไปครับ จูเลียส skill ไปก่อนโนเอลหายลง skill อีกทีนึง เออ โดน skill มา แต่ก็เท่านั้นแต่จูเลียสนอนไปแล้วไม่นะ อย่างดียังได้ตอบโต้ของโนเอลนะครับแล้วก็ skill บางทีก็โหดร้ายเกินลิส เออโหดูเคียนดูเคียนเคียนอะไรยังไงซิ โนเอลเร่งเร็วแล้วก็เพิ่มคล่องตัวนะครับตัวไม่ถึกพอนี่ไม่ได้เลยนะไหนขอลองหวดโนเอลห้าดาวหน่อยสิครับเราใช้เป็นโลตัสละกันเปิดก่อนก็จะได้เปรียบกว่าจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วใช่ไหม มีลาเดสด้วยเพิ่มคล่องตัวไปก่อนครับหนึ่งจังหวะ โดนตอบโต้ เพิ่มความเร็วเปิด buff โล่ แล้วโลตัสลง skill เข้าไปก่อนให้หมดสภาพ ลด speed ฝั่งตรงข้ามกลางโล่ เฮ้ยเขาตีมาเราตอบโต้ไปก่อน โลตัสเขาใส่หมดสภาพเหมือนกันแต่เราตอบโต้ฝั่งตรงข้ามหล่นไปแล้วครับ ลาเดสเปิดโล่แล้วยังไงซีเจอ buff พลังเวทลง skill ไป สองแสนสาม แล้ววิลเลียมนะครับ skill อีกสักทีหนึ่ง เสริมกำลังเข้าไป อืมโยนไปอีก เถื่อนก็ <laughs> เถื่อนก็จะมาเถื่อนๆหน่อยนะครับ เทิร์นมาเถื่อนแต่ตัวละครจะดองอยู่นะ การที่เราเล่นทีมแบบนี้ได้ไวก็จริง แต่ค่อนข้างมีข้อเสียหลากหลายสถานการณ์ เพราะว่าเราไม่มี heal เลย เราต้องเน้นคู่ต่อสู้เนี่ยที่ไม่มี heal หรือต้านทาน debuff นะครับ อันนั้นก็จะช่วยได้ เปิดโล่เข้าไปแล้ว ลด speed ใส่หมดภาพ โนเอลเขาลง skill มา เราตอบโต้ ลิดยิง skill เราตอบโต้ไปถึงที่ เปิดปรับเพิ่มพลังเวท เพิ่มแม่นยำแล้วก็ skill หล่นเข้าไปครับนอนดิ้น ใน part นี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตโนเอลประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับโนเอลพลังโจมตีเวท สามหมื่นหกพัน Cri เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กับอุปกรณ์ที่สวมใส่ณปัจจุบัน หวังว่าจะพอเป็นแนวทางให้ได้บ้างนะครับสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ